สวัสดีครับคลิปนี้ผมอยู่ที่คุ้มคำชะโนดนะครับ ของอาจารย์ก้อนคำลำโขงนะครับ ที่ตั้งอยู่ห่างจากคำชะโนดประมาณ300 เมตรนะครับ นี่ครับวันนี้ผมจะมาคุยกับ พี่วันชัยสุพรรณนะครับเพื่อนรุ่นพ่อผมนะครับ นี่เพื่อนรุ่นพ่อรุ่นแม่ผมเลยนะครับแต่ผมก็เรียกพี่นะครับพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับว่าสาระสำคัญหรืองานลักษณะงานประกวดอย่างนี้ ผู้ผ่านเวทีสาวงาม แท้ๆเลยนะครับอย่างพี่วันชัยมองว่ายังไงนะครับ นี่นะครับ คลิปทางช่องของผมกับพี่วันชัยนะครับ ไม่มีสคริปต์ใดๆนะครับทุกครั้งที่ผมทำอัดคลิปกับใครนะครับไม่จำเป็นต้องมีสคริปต์
ไม่ต้อง
อันนี้เป็นนักจัดรายการ
เอาแผลสดเลย
พี่วันชัยแนะนำตัวก่อนว่าจัดรายการอยู่ทางไหนบ้าง
ครับผมก็วันชัยสุพรรณ จัดรายการอยู่ที่สถานีวิทยุ FM 97 สถานีวิทยุแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์
ครับ ครับ
ทุกๆวันเสาร์เวลาบ่าย 4 โมงถึง 5 โมง
ครับ
แล้วก็ทุกๆวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงถึงบ่าย 2 โมงก็พิมพ์เข้าไปว่าคุยเฟื่องเรื่องพระเข้าไปใน YouTube
ออก
ในแฟนเพจเยอะแยะมากมายทำรายการมา 20 กว่าปี
20 กว่าปี
จานดำไง
จานดำ
แล้วก็วิทยุหลายสถานีมากมายเลยนะครับมาปัจจุบันนี้ก็ คือมันก็มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลง
เทคโนโลยี
การปกครองมันก็เลยต้องทำให้เราต้อง
อ๋อเปลี่ยนแปลงการปกครองเลย
เอ้าก็จากจานดำไง เป็นระบบแล้วมา <coughs> คณะรัฐประหารทำมาก็มาทำเป็นทีวีดิจิตอล แล้วเขาก็ยกเลิกจานดำแต่ก็พยายามไปยกเลิกทุกวันก็ยังมีหลงเหลืออยู่แต่เป็นสายเป็นขายตรง
ครับ ครับ ครับ
จานดำเนี่ยก็เหลืออยู่ไม่เท่าไหร่ครับ เขาก็มาดูทางพวกนี้ทาง Facebook
ทาง YouTube
ทาง YouTube เลยเยอะแยะมากมายนะลอง TikTok นี้มันโลกมันทันสมัย
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องขออนุญาตแล้ว
ไม่ต้องขออนุญาตนะ
<laughs> ให้เสียเวลา
ครับ
พี่วันชัยครับวันนี้เราอยู่ที่คำชะโนดคุ้มคำชะโนด
คุ้มคำชะโนดของอาจารย์ก้อนคำลำโขงและอาจารย์หยาดลุง
อาจารย์หยาดลุง
ครับ
ผมไม่ค่อยได้ยินชื่อนี้อธิบายฟังหน่อย
อาจารย์หยาดลุงก็คือเป็น เขาเรียกคู่กับอาจารย์ก้อนคำ
ไม่ใช่ผมเหรอ
เขาไม่รู้นะมันก็เรียกได้หลายๆอย่างเอาว่าเขาคู่กันน่ะ
คู่กันแล้วกัน
คือ คุ้มคำชะโนดเนี่ย
ครับ
เป็นของทั้งสองคน
ครับ
ทั้งสองคน
ครับ
ครับแต่นี่ใครใหญ่ๆใครจะมีอำนาจก็ต้อง ไปติดตามกัน
อันนั้นเรื่องของเขา
ของเขาคือถ้าเป็นความคิดของผมอ่ะคนไหนรักเมียเชื่อเมียกลัวเมียเคารพเมีย
เจริญ
เจริญเพราะฉะนั้นอาจารย์จะลุงน่าจะเป็นใหญ่
<laughs> เนี่ยอาจารย์ครับมาที่คุ้มคำชะโนดเนี่ยอาจารย์ มาทำไมมาเพื่ออะไร
ก็ผมมาหลายครั้งส่วนตัวก็มีความสนิท
ครับ
กันทั้งหมด
ครับ
นะฮะแล้วก็ปีที่แล้วก็มีการประกวดที่คุ้งบางกระเจ้า
ครับ
ประกวดลูกสาวพญานาคแล้วมาปีนี้เขาก็คือที่มาคือยักษ์แดงกับยักษ์เขียว อันนี้ยักษ์อะไร
ยักษ์แดง
ยักษ์แดงยักษ์เขียวก็อยู่ที่คุ้มคำชะโนด
ไอ้
ไอ้คุ้มบางกระเจ้าพิพัฒน์พิฆเนศพระประแดง
ครับ
ครับแล้วก็ยักษ์เขียว
อยู่ที่คุ้มคำชะโนด
คือที่เนี่ยถามว่าคุ้มคำชะโนดเนี่ยใครๆต้องนึกถึงพญานาคราช
ครับ
แต่ถามว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยหรือยักษ์เนี่ยไม่มีใครทำ อาจารย์ก้อนคำก็เลยทำองค์ใหญ่ขึ้นมาแล้วก็อัญเชิญมาจากที่พระประแดง นะ
เขาทำไว้องค์ไหนครับ องค์อยู่ที่พระประแดง
ครับ
องค์นี้อยู่ที่คุ้มคำชะโนด
ท้าวเวสสุวรรณก็คือเจ้าแห่งทรัพย์
ครับ
ไม่ทุกวัด คุณไปดูได้เลยนะต้องมีท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
ต้องมีท้าวเวสสุวรรณ
เขาสร้างไว้ต้องนานแล้วนะครับคู่วัดมา
ครับ ท้าวเวสสุวรรณก็คือหนึ่งในท้าวจตุมหาราชิกาก็คือท้าวมหาราชทั้งสี่
ครับ
ที่ผูกมีความสำคัญที่ผูกคาถาพระถวายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนที่ให้มาสวดพันยักษ์
ครับ
เขาเรียกว่าอาณาตาติยะพระปริต
อาณาตาติยะพระปริต
ตาติยะพระปริตก็คือที่เมืองอาณาติยะพระปริตก็เลยตั้งชื่อตรงนี้เลยสมัยก่อนเนี่ยเราย้อนไปนิดนึงสมัยพุทธกาลผมเกิดไม่ทันนะบอกก่อนนะ
โอ้ยผมว่าพี่เป็นคนสมัยนั้น
พระที่จะมานั่งกรรมฐาน ไม่มีวิชาอาคมไม่มีความรู้
ครับ
ก็โดนพวกยักษ์ไม่ดีครุฑไม่ดีนาคไม่ดีมนุษย์ไม่ดีเทวดาไม่ดีก็คอยจะหลอกหลอนแอนตี้เพราะว่าพระพุทธเจ้าเขาท่านสอนไม่คนประพฤติผิดในกาม
ครับ
ไม่คนลักเล็กขโมยน้อยไม่คนดื่มสุรา
ครับ
ไม่คนฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
ครับ
เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็เลยแอนตี้แต่นี้ท้าวมหาราชทั้งสี่เนี่ยมีรุนหกวิรุณปากกูเวนท้าวทศรสท้าวเวสสุวรรณและพวกนี้เนี่ยเขาก็เลยผูกคาถาถวายพระพุทธเจ้าให้ประทานกับพระที่มาสวด
ครับ
เขาเรียกว่าให้ไปสวด คาถามหาราชเนี่ยไล่ยักษ์ไม่ดีครุฑไม่ดีจึงชื่อว่าอาณาติยพระปริต
ครับ
แล้วมาปัจจุบันเขาเรียกว่าพานยักษ์
เรียกไปเรียกมากลายเป็นพานยักษ์
พานยักษ์ยักษ์ใหญ่ยักษ์เล็กก็แล้วแต่เรียกกัน
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ผมก็มีความสนิทกับอาจารย์ก้อนคำ
ครับ
แล้วก็มานี่หลายครั้งแล้วผมก็ชอบลักษณะว่ามันเป็นโบราณ
ครับ
เป็นโบราณแล้วก็ยังมีนาคเนี่ยมันจะมีทุกที่
ครับ ครับ
ทุกวัดวัดไหนไม่มีนาคบ้างบอกผมฟังเนี่ยเอาตังค์ไป5 ล้านเลย
คืออย่างน้อยต้องบวชนาคแล้วครับเขา
ไม่ใช่รูปปั้นเนี่ยเอาวัดไหนไม่มีลองบอกผมมาดิ
ครับผม
เอาตังค์ไป5 ล้านเลย บันไดนาค
ครับ
บันไดขึ้นหอระฆังบันไดขึ้นมณฑปบันไดขึ้นศาลาการประเรียน แล้วช่อฟ้าใบละกาเนี่ยก็เป็นนาค
เป็นนาคหมด ครับ
แล้วสุดท้ายของคนเนี่ยก็ต้องนั่งรถพญานาควนเมน3 รอบอ้าว
สุดท้ายนาคไปส่งยันวาระสุดท้ายของชีวิต
สุด ใช่เขาเรียกว่านาคเนี่ยเป็นพาหนะที่จะนำทุกท่านไปสู่โลกพระศรีอริยเมตไตรเข้าใจเปล่า
ครับ ในพระพุทธเจ้าองค์ที่ห้าองค์ถัดไป
แล้ว นาคเนี่ยบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งความร่ำรวยก็ยังเกิดลูกไฟพญานาคที่โพนวิสัยทำไมต้องไปขึ้นที่โพนวิสัยวันออกพรรษา
ครับ
คุณในเทพรู้ไหม บันไดแก้วลงมา พระพุทธเจ้าท่านเสด็จจากดาวดึงส์หลังจากโปรดพุทธมารดาแล้วเสด็จลงมาบันไดนาค
อ๋อเขาลงบันไดนาค
บันไดแก้ว แล้วก็ เรา บันไดแก้ว แล้วก็เหล่าเมืองพญานาคบาดาลก็เลยถวายด้วยลูกไฟเขาไม่เรียกมงเขาเรียกลูกไฟ
ครับผม
ที่ขึ้นวัน15 ค่ำที่ อำเภอโพนพิสัยสมัยก่อนขึ้นที่หน้าวัดไทยตอนนี้ก็มาขึ้นบึงกาฬปากคาดหมดเลย
ขึ้นทุกวัด ขึ้นหลายที่
หลายที่หลายที่เลยนี่ครับ
ครับผม อาจารย์ครับมาคุ้มคำชะโนดเนี่ยเรามาเจออะไรบ้างในคุ้มเนี่ยที่อาจารย์มาแล้วรู้สึก
ก็เจอท้าวเวสสุวรรณไง
ครับผม
ท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
แล้วก็พญานาคผมก็ชอบอยู่แล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็บรรยากาศอดีตในนี้อดีตชาติอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวผมนะ
ครับ
ท่านต้องฟังแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการชมในการดูในการฟังให้นะ
ครับ
ผมว่านี่มันน่าจะเป็นเมืองเก่า
ไม่งั้นไม่คนไม่มาสร้างแน่
เป็นเมืองบาดาลเป็นเมืองอะไรผมก็ไม่รู้นะความคิดของผมนะ
ครับ
แล้วก็ผมก็ช
ครับ
อบในบรรยากาศมีบ้านเก่าๆบ้านโบราณ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ผมว่าหลายเที่ยวที่เขาบวงสรวงมาอะไรแล้วก็มาครั้งนี้ก็คือสำคัญเขามาประกวดลูกสาวพญานาคราช
ลูกสาวพญาประกวดลูกสาวพญานาคราชเลย
ใช่
อาจารย์ครับประกวดเนี่ย เขาจะเวทีการประกวดลักษณะเนี่ยจะแตกต่างจากเวทีทั่วไป
คือมันต้องแตกต่างเพราะว่ากรรมการเนี่ย
แตกต่างไกลเลย
ไกลเลยเพราะแกไอกรรมการเวทีใหญ่เขาต้องคัดคนหลายๆร้อย
ครับ
แล้วก็ต้องเอาคนที่ว่าหลายสาขาอาชีพ
ครับ
แล้วก็มีสัมภาษณ์หนึ่งต้องพร้อมด้วยความสวยสูงเท่าไหร่175ขึ้นไป
ครับ
ต้องมีการศึกษาต้องพูดภาษาอังกฤษได้
ครับ
นะแล้วก็ต้องวิสัยทัศน์ต้องดีต้องเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ก็ต้องไปเก็บไอ้ที่เขาไปเก็บตัวเพราะเขาต้องการจะรู้ สันดาน
<laughs> เรื่องสันดานของนางงาม ครับ
บางคนสวยการศึกษาดีแต่
แต่นิสัยไม่ดี
นิสัยไม่ดีก็ไม่ได้
ครับ
ใช่ไหมอันนี้เขาประกวดเนี่ยเขาไม่ได้เน้นเรื่องความสวยเขาเน้นเรื่องของบุคละเขาเรียกบุคลิก ความเขาเรียกว่า ความงามพอไปได้ความรู้แล้วก็ต้องมีความเชื่อในเรื่องของพญานาค
ต้องมีสายยานพญานาค
ใช่ถ้าไม่เชื่อแล้วมาประกวดมันจะมีประโยชน์อะไร
อ๋ออันนี้ประกวดเฉพาะคนที่มีสายยานนางงามที่มีสายยานพญานาค
ใช่ ครับ
เฮ้ยตัดสินยากไหมกลุ่มนี้
มันก็ไม่ยากเขาก็ตัดสินเขาก็ต้องถามว่าคุณนับถือนาคยังไง
อ่า
แล้วคุณเชื่อไหมนาคมีจริงไม่มีจริง
อ่า
แล้วเมื่อคุณไปไหว้นาคแล้วมันได้อะไร
ครับ
แล้วคุณมีประสบการณ์เรื่องนาคยังไง
คือเขาวัดความรู้เรื่องนาคล้วนๆ
ก็ต้องสัมภาษณ์ถึงก็เขางั้นเขาจะใช้ชื่อว่าลูกพญานาคเหรอ
พี่วันใจถูกเชิญมาในฐานะอะไร
ผมฐานะที่ว่า
ผู้สังเกตการณ์เหรอ
ไม่ใช่คือผมได้นำเอารางวัล รางวัลพิเศษ สังทรงเครื่องรางวัลที่หนึ่งก็ประมาณ 30,000เอามามอบให้
นี่นะ เอาพูดถึงสปอนเซอร์แล้วกันใครมอบมาให้สังทรงเครื่องของวัดป่าเขาไก่
แม่กำไรสังแม่กำไร
สังแม่กำไร
แม่กำไรคือแม่กำไรเนี่ยเขาทำธุรกิจเรื่องสังแล้วก็มีสังเยอะแยะแล้วผมก็ไปขอเขาสังรดน้ำอันใหญ่ทรงเครื่อง
ครับ ครับ
30,000 แล้วก็สังห้อยคอเนี่ยอีก12 ขอน ก็ 6-7 พันแล้วเงินเท่าไหร่ลองคิดดูดิ ก็ต้องมีแสนกว่าบาท
อ๋ออันนี้มาในฐานะคนมอบรางวัลสังไปขอ
ไม่ คือพวกนี้เจ้าของ
มาไหม
ลูกชายเขามาคุณชาวลิตหวังประกอบคุณเขามามอบ
ครับแนะนำให้ผมรู้จักหน่อยนะ
แต่ผม เป็นคนที่ ขอรางวัลจากแม่กำไรเพื่อมอบให้กับ ลูกสาวพญานาคราชแล้วสังที่จะมอบให้ก็จะเป็นเลี่ยมเป็นนาคราช เลี่ยมเป็นพญานาค
อ๋อทรงคุณค่าเลย
ราคาไม่พูดถึงหรอกใช่ไหม
เฮ้ยพี่ผมถามว่าพี่สั่ง แขวนสังนี่ดีตรงไหน
สังเนี่ยแหมโหคุณจะสัมภาษณ์ผมอะไรเนี่ยเรื่องอะไรเรื่องสังเองเหรอ
เอ๊ะ เดี๋ยวไอ้นี่เรื่องนี้พักก่อนเรื่องนี้พักไว้ก่อนเราจะคุย
เรื่องสังมันยาว
อ๋อ
เอาสังเวลาทูตไปขอพระเจ้าอยู่หัวทำไมต้องเอาน้ำรด แล้วแต่งงานต้องมาเอาน้ำเอาน้ำจากนี้รด คุณไม่เคยแต่งงานเนี่ยแต่แล้วเขามั่วพาผู้หญิงหนีอย่างเดียวเดีย
อันนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราจะคุยกันอีกทีหนึ่งว่า พอประกวดอย่างนี้แล้วเนี่ยการตัดสินมันพี่มองว่าการตัดสิน
เขาก็มีคณะกรรมการผมก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการแต่ผมก็ต้องปล่อยให้เขาจัดการเพราะว่าเขาสัมภาษณ์ไปแล้วเราก็ดูถามว่าสวยไหมสวยทุกคน11คน
ครับ ครับ
สวยทุกคน
เฮ้ยคุณสมบัติพิเศษของคนที่มา
ไม่รู้เราไม่ได้สัมภาษณ์เขา
แต่เขาต้องเป็นคนมีสายยานพญานาคแน่นอน่
ใช แต่ถามว่าความสวย11คนสวยทุกคน
ครับ
ถ้าให้ผมเนี่ยเป็นเจ้าของ งานเจ้าของ
มอบรางวัลแม่งทุก
ที่หนึ่งหมดเลย12คน
<laughs>
แต่ถ้าถามว่ามันก็ไม่มีสปอนเซอร์
ครับ
ใช่ไหมผมสวยทุกคน
ครับ
ผ่านเข้ามานี่สวยทุกคน
ครับ
คุณสมบัติรูปสมบัตินิสัยอะไรนี่ครบทุกคนเลยแต่ถามว่ามันก็
ครับ
นิดๆหน่อยๆที่ว่ามันจะมี
มันเฉือนกันนิดนิดหน่อยหน่อย
ถามว่าเป็นนางงามได้ทุกคน
ครับ อันนี้นะครับพี่ผ่านเวทีการประกวดนางงามมาไม่น้อยนะ
สมัยก่อนนี้ผมมีเพื่อนคนหนึ่งเป็นนายกสมาคมช่างภาพหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย
ยังอยู่ไหม
คือคุณวิชัยวราพล
ยังอยู่ไหม
ท่านได้ไปแล้วไม่งั้นผมก็เป็นกรรมการนางสาวไทยที่ไม่ได้ผมไม่เป็นมาทุกเวที
โอ้ยพี่
ตอนนี้ท่านไปแล้ว
ผมเคยคุยกับเขาคร่าวๆที่ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปเป็นกรรมการตัดสิน
บนสวรรค์
ไปเป็นกรรมการตัดสินนางฟ้า
นะสมัยก่อนเนี่ยผมก็ต้องตาม
ครับผม
เป็นนางสาวไทยเป็นนางเทพีสงกรานต์เป็นทิฟฟานี่
ครับ
มันก็มีหลักคือหนึ่ง
ครับ
ความสูงความสวยผิวพรรณ การศึกษา
ครับ
มารยาทการสำเนียงการพูดการจาแล้วก็ความสามารถหลายๆอย่าง
ไอ้ลูกสาวพญานาคเนี่ยทุกคนเป็นลูกสาวพญานาคนะครับแต่ที่นี่เขาคัด สวยหน่อย
ก็มันก็สวย
ยังอ่ะสวยทุกคน
ก็11คนนี้ก็สวยทุกคน
ครับ
คือได้ที่หนึ่งทุกคนพูดง่ายๆ
ได้ที่หนึ่งทุกคน
ถ้าเอาที่หนึ่งได้ทุกคน
ครับ
ใช่ไหม
ครับผม
มันก็สวยทุกคนแหละแต่นี้มันก็การตัดสินก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดหนึ่ง
ครับ
ใช่ไหม พรุ่งนี้วันที่9เดือนกันยายน
ครับ
ครับก็จะมีการตัดสินลูกสาวพญานาคแล้วก็วันที่10ก็จะพา ที่ได้ลูกสาวพญานาคไปทำพิธีบวงสรวงที่คำชะโนด
ครับผม
ไปทำที่คำชะโนดเลยทำพิธีบวงสรวงใหญ่เลย
ครับ ครับ
นะฮะครับ
พี่วันชัย มาที่นี่เนี่ย พี่รู้สึกยังไงบ้างมาตรงคำชะโนดตรงนี้ไอ้ คุ้มคำชะโนดตรงนี้พี่รู้สึก
ก็ดีไง ก็ดีผมคิดว่ามันอดีตมันต้องมีอะไรที่พิเศษแต่บางทีบางอย่างเนี่ย เรา
อธิบายให้คนฟังไม่ได้
พูดออกไปเนี่ย มันคนในนี้มันหลายอย่างถ้าคนเขาไม่เชื่อ
จ้างก็ไม่เชื่อ
ผมยังบอกทุกครั้ง รายการผมเนี่ย ความเชื่อความศรัทธาเท่านั้นปาฏิหาริย์จะบังเกิดอาจารย์คนถามอ่ะกายแก้วมันเป็นเทพเป็นผีเป็นปีศาจอ้าว
เฮ้ย เดี๋ยวเราเขา
ไม่ผมพูดให้ฟังมาถามผมบอกว่าในเมื่อเราเชื่อเราศรัทธาแล้วมันต้องมีเหตุผลเหรอ
ครับ ว่า
แล้วคุณเกิดทันไหมอ่ะ
แบบรวยไม่มีเหตุผลเชื่อแบบไม่มีเหตุผลบางทีไม่ต้องใช้เหตุผล
เอ้า ไม่ต้องก็เราบูชาแล้วเราดีอ่ะ แล้วถามว่าคุณเกิดทันไหม
ครับ
หน้าคุณเคยเห็นไหมเคยเกิดทันไหม
ครับ
พี่กเนศเคยเกิดทันไหม
ครับ
สมเด็จโตเกิดทันไหม
ครับ
แล้วทำไมจึงเชื่อ ก็มันในเมื่อเราเชื่อแล้วมันดีทำไมต้องมีเหตุผลด้วย
ครับ นี่นะครับเจ้าของ ไอ้เจ้าของอะไรนะ คุ้มหัวควายเหรอ
สวนฤาษีสระมรกตอยู่ที่ซอย33วังพงอำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
เดี๋ยวมี
ที่สวน17ไร่มีมะพร้าวพันต้นหน้าบ้านจะมีพระศิวะนาฏราช แล้วจะมีสระน้ำสระมรกตและรอบบนสระจะมีพญานาคราชสอง แล้วก็จะมีศิวลึงแล้วก็จะมีเก็บห้องเก็บเลย
ไอ้ ศิวลึงนี่มันภาษาไทยว่าอะไร
ก็หัวควยไง ไม่ศิวลึงเดี๋ยวได้บายฟังก็ผมบายฟังก็คือมหาเทพทั้งสามตีมูรติไงศิวะพรหมลายแล้วผมก็จะมีเก็บฤาษีไว้500 องค์ที่ฤาษีปั้นแล้วจะมีพระบูชาแล้วกำลังจะเปิดคือผมสะสมปลัดขิกไว้ประมาณ 3-4 พันตัว แล้วใช้ชื่อว่าบ้านหัวควย คุณเข้าไปดูได้เลยพิมพ์ว่าไปเลย
นักดีเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปิดบ้าน
ปลัดขิก ได้ตอนนี้กำลังทำศาลาข้างๆเพราะว่าให้คนนั่งมันจะได้ดูดีเพราะว่าสวนผมเนี่ยหลังติดน้ำข้างติดน้ำจากน้ำป่าละอูมันไหลมา
นี่นะครับ
ใช่ไหม
วันนี้เรามาที่คำชะโนดก่อน
ครับ
พี่มาที่คำชะโนดพี่มากี่ครั้งแล้ว
อุดรเคยมาอยู่ เคยมาอยู่ที่อำเภอเพน
ผมพี่มาได้เมียที่นี่ไหม
อ๋อไม่จำไม่ได้แล้วความจำเสื่อม ความจำ
อำเภอเพน
อำเภอจำความจำเคยมาอยู่อำเภอเพนอำเภอ อะไร
บ้านดุงเหรอ
บ้านดุงไม่ได้อยู่อำเภอหนองบัวลำพู
ตอนนี้กลายเป็นจังหวัดไปแล้ว
อำเภอศรีบุญเรืองแล้วก็อำเภอน้ำโสม
มาทำอะไรอยู่
ตอนนั้นจะไปถามนะผมเคยมาอยู่แล้วก็เคยทำธุรกิจอยู่ที่อุดรเคยทำโรงแรมเคยทำอะไรหลายอย่างอยู่ที่อุดร
ไม่ใช่ ตอนนี้โรงแรมยังอยู่ไหม
ไม่อยู่แล้วก็มีอันเป็นไปหมดแล้วก็เคยอยู่เลยแล้วก็เป็นความเชื่ออุดรเนี่ยมันเป็นดินแดนที่ศักดิ์สิทธิ์มันคือเป็นเส้นทางก็เรียกสมัยท
ครับ ครับ
วาราวดี
ครับ
เมื่อ 1,200 ปี
ครับ
ขับเป็นเส้นทาง
ครับ
ก็ไปถึงสารคามพระธาตุนาดูนพวกนี้มันโยงใยกันหมดเลยนะฮะ
พี่พูดถึงหน้าดูพี่ไปงานที่มาปะ
งานใคร
งานจ่า
อ๋อผมไม่ได้ผมไปก่อนเผา เพราะวันเผาผมติดธุระก็ไปก่อนงานเผาวันหนึ่งนะ
ขอพูดถึงในรายการหน่อยนะครับพวกกัน นี่นะครับมาอุดร
ครับ ครับ
อันนี้พี่มาเป็นกรรมการด้วย
ก็เขาให้เป็นกรรมการก็คงต้องปล่อยเขา
ครับผม
เราก็คือเป็นกรรมการเราต้องมาสัมภาษณ์ถ้าไม่สัมภาษณ์เราก็คงก็ปล่อยให้เขาเพราะเขาสัมภาษณ์กัน ใช่ไหม
พี่รู้สึกว่าการประกวดอย่างนี้มันส่งเสริมเรื่องคนมีสายยัน
อ๋อส่งเสริมนี่
ยังไง
ส่งเสริมเรื่องของวัฒนธรรม
ครับ
เรื่องของความเชื่อ
ครับ
เรื่องของศีลธรรม
ครับ
แล้วเรื่องของ เศรษฐกิจหลายอย่าง
ครับ
อย่างความเชื่อเนี่ยถ้าคนเชื่อพญานาคคนก็เชื่อพญานาคคือต้องประกอบคุณงามความดี
ครับ
ต้องทำในสิ่งที่ดีๆ
ครับ
ทำที่ให้ช่วยเหลือสังคมอันนี้ดีไหม
ครับ
แล้วเรื่องวัฒนธรรมก็ส่งเสริม เรื่องประเพณีวัฒนธรรมตั้งแต่โบราณมา
ตั้งแต่เรื่องการทำบายสี
ใช่
เรื่องการแต่งตัวเรื่อง
เอาดิว่าเศรษฐกิจอุดรที่ไหนดีอ่ะ บันดุง
บ้านดุง
ที่คุณขับรถมาผ่านทางเนี่ย
ครับ
รายได้เขาเดือนหนึ่งเป็นแสน
ต่อลาย
ต่อราย
ครับ
แล้วถ้าสมัยที่รุ่งเรืองก่อนโควิดนะเป็นล้านล้าน
ต่อวันนะ
เอาไปเทพมาตั้งใจมาไหว้ ลงเครื่องอุดร เอาเช่ารถมาเศรษฐกิจดีไหมเครื่องบินสายการบินได้ตังค์
ได้ตังค์แล้ว
รถตู้ได้ตังค์ไหม
ครับ
มาถึงนี่จอดร้านไปสีได้ตังค์ไหม
ครับ
ร้านอาหารได้ตังค์ไหม
ครับ
มาคือมาค้างรีสอร์ทได้ตังค์ไหม
ครับ
เศรษฐกิจบ้านดุงดีที่สุดในขณะนี้ของอุดร
ของอุดร
คนรวยเยอะสมัยก่อนทำนาเกลือนี่เขาเลิกหมดแล้ว เขามาทำไปดีกันแล้ว
ที่สำคัญนะครับผมถามเรื่องราคาที่ดินที่นี่นะครับ
ครับ
หลักล้านขึ้นทุกเจ้า
ใช่
ไม่น่าเชื่อนะอำเภอบ้านนอกชื่ออำเภอบ้านดุงราคาที่ไร่ละ
ก็ลองถามเนี่ยลองถามก้อนคำข้างๆซื้อได้ที่ไหน อย่างเงี้ยสวนมะพร้าวเขาได้ปีกี่ตังค์เขาขายให้ไหนเขาก็ไม่ขาย
ครับ
ไม่ใช่มีเงินแล้วจะซื้อได้เนี่ย
นี่นะครับพี่วันชัยผู้มีประสบการณ์มา
ครับ
ทั่วประเทศเลยนะครับวันนี้ก็มางานที่งานเขาประกวดลูกสาวพญานาค
ครับ ครับ
พี่งานประกวดที่พี่ไปเยอะไปมาหลายงานไหมนางสาวไทย
ก็หลายๆงานแล้ว ตอนหลังนางสาวไทยผมก็ไม่ได้ไป
ครับ
เพราะว่าหนึ่ง นายกไม่อยู่แล้วนายกคนใหม่เขาก็ไม่ได้เชิญ แล้วก็ถึงว่าคือมันทำลำบากมันต้องมีงบงานนี้ใช้จ่ายเท่าไหร่เอาไตรเทพลองคิดดูเลย
เกือบล้าน
แล้วมีปัญญาไหม
ครับ
แล้วก็ถามว่าเขาธุรกิจอะไรเขาขายอะไรเขาก็ไม่ได้ขายอะไร
ครับ
เขาต้องการสืบสานตำนานความเชื่อประเพณีแล้วทำให้เศรษฐกิจตรงนี้มันดีแล้วเดี๋ยวดูเนี่ยคนมาต้องมาเอาไตรเทพมาทำรายการต้องพักโรงแรมไหม
ครับ ครับ
ต้องกินข้าวไหม
ครับ
ต้องเติมน้ำมันไหมเศรษฐกิจดีไหม
ครับ
แล้วผมมาผมต้องลงเครื่องอุดร
มีรถไปรับ
ต้อง มีรถไปรับถ้าไม่มีต้องเช่ารถมาแล้วต้องกินข้าวแล้วโรงแรมดีไหม
ครับ ครับ
เศรษฐกิจมันก็ดีใช่ไหมนี่คือทุกคนต้องเข้าใจภาพรวมเนี่ย
ครับ
คนอุดรต้องภูมิใจ
ครับ
คนบ้านดุงก็ต้องดีใจ
ครับ
ที่มันมี คือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือ พญานาคที่คุ้มคำชะโนดเนี่ย
ครับ
ทำให้ทั่วโลกมันหลั่งไหลมาไหว้เขามาไหว้แล้วมันดีถ้าไม่ดีก็คงไม่มาไหว้หรอกไตรเทพ
ครับ
มา10 คนมา100 คนเนี่ยเขากลับไปดี2 คนมันก็แห่กันมาไม่ใช่มา100
ครับ
คนมันก็ดีทั้ง100 คนแต่ที่ประเทศไทยมันก็ไม่มีคนจนเนี่ยไหว้แล้วรวยมันไม่ใช่
คือ บางที่เนี่ยเหมาะสำหรับบางคน บางคนไปเหมาะกับอีกบางที่
การ ไม่ใช่มันอยู่ที่เขาเรียก ปุเพกตาบุญญาตาก็คือมีความพัวพันมีความ
ผูกพันกับที่แห่งนั้น
ที่อย่างนั้นตั้งแต่อดีตชาติทำไมคนมา
เฮ้ยพี่วันชัย
20 คนทำไมอีกคนหนึ่งรวยอีกคนไม่รวย
วันนี้นะผมมาทำคลิปกับพี่วันชัยนะครับไม่ได้นงนัดเนิดอะไรว่าโอกาสที่จะเจอกันที่นี่เท่ากับศูนย์เพราะอยู่กรุงเทพนะครับใกล้ๆกันไม่เจอ
ยาก ศูนย์ ไม่เจอ
ขับรถมาเจอที่นี่
งานเยอะ งานสังคมเยอะ
ครับผม
ใช่ไหม
นี่นะครับพี่วันชัยสุขภาพเป็นไงบ้างครับ
แข็งแรง
แข็งแรง
เพราะว่ากลัวตายตื่นนอนดึกตื่นสายวิ่งออกกำลัง
ครับ
ก่อนนอนก็กินไวน์1 แก้วน้ำผลไม้ดองแล้วก็อาหารก็คุมไก่ไม่กินหมูไม่กิน
เฮ้ย
ก็ไก่มันเลี้ยงเดือนฝ่าไปกินได้ไงหมูมันเลี้ยง2 เดือนไปกินได้ไง
ตอนนี้กินอะไรปลา
ปลาก็เลือกกิน
กินปลาอะไร
เป็นปลาธรรมชาติ
ปลาสองตัว
ปลานิล
ปลาทูเปล่า
ปลานิลปลานิลปลาหมอปลาดุก
พี่ต้องกินปลาหมอเยอะ
ปลาหมอหมอจะรักษา แล้ว
<laughs> รู้ทันอีก
ก็น้ำเย็นไม่กินน้ำขวดไม่กินกินน้ำชา
แล้วตอนเย็นนี้พี่กินน้ำอะไร
ก็ถ้าอยู่ที่ออฟฟิศผมกินน้ำชา น้ำขวดก็ปองกระป๋องผมไม่กิน กินน้ำชา
เพื่อรักษาสุขภาพนะครับ นี่นะครับ
แล้วอาหารก็แกงส้มแกงป่าน้ำพริกผมกลับสวนผมก็มีความสุข
ครับ
ให้เมียตำน้ำพริกครกหนึ่งแกงจืดกระดูกหมูใส่มาละหรือใส่ฟักผมก็ให้ลูกไปเด็ดยอดมายอดสะเดา ยอดมะม่วงผักหญ้าใบโบวงโบบกยอดตา ยอดมะยมใบยอมาจิ้มให้กินนี่ก็มีความสุขในชีวิต
ครับผม นี่นะครับ วันนี้เรามางานประกวดลูกพญานาค
ลูกสาวพญานาค
เอ้ย พี่ พูดพอลืมถามเลย คำถามผมไม่ได้เตรียมกันนะครับสาระของการประกวดมันอยู่ตรงไหนอ่ะสาระเลยสาระ
อยู่ตรงความเชื่อเจ้าของงานเขาเชื่อ
ครับ
ว่าสื่อถึงพญานาคแล้วประกวดเนี่ยเขาจะได้ลูกสาวพญานาคในอดีตชาติเอาง่ายๆเลยว่าถ้าเขาไม่เชื่อเขาไม่จัดงานหมดร่วมล้านยังไงอ่ะ
ครับ
เขามีธุรกิจตรงไหนอ่ะ
ทำด้วยใจล้วนๆ
เขามีความเชื่อว่า เขาสื่อถึงว่าไอ้คนที่เขาตัดสินไปได้เนี่ยอดีตชาติมันน่าจะเป็นลูกสาวพญานาค
นี่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะทำคลิปจนกว่าเขาจะประกวดเสร็จนะครับ
ครับครับ
ก็เป็นเวทีแบบนะครับลูกสาวพญานาคนะครับ
ครับ
ผมนี่ไก่งูนี่เป็นเกี่ยวกับนาคไหม
นาคเนี่ยมันงูเล็กงูใหญ่อะ
<laughs> ขอบคุณ
ไก่งูมันก็ไก่พญานาคไงเด็
อะ
มันต้องใกล้งูต้องไปเปลี่ยนนามสกุลใหม่
ไม่ใช่ผมสระอายกอไก่รอเรือ เกียงไกลนี่นะครับ
ก็มันก็มีความผูกพัน
ผมไม่น่าเชื่อนะครับว่าได้มาทำคลิปเรื่องพญานาคเพราะนามสกุล
ครับ ครับ
นี่ไม่ได้นามสกุลเปลี่ยนแปลงใหม่นะ
ใช่ไหมแล้วใครจะไปรู้อ่ะใครจะไปดูถูกใครไปดูได้ว่าต่อไปต้องมาทำลูกพญานาคอย่างผมเนี่ยต่อไปผมต้องมาทำนักจัดรายการผมไม่เคยคิดเลยต่อไปเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นนักธุรกิจเป็นอะไรอย่างแล้วอยู่ๆมาจัดรายการวิทยุมาจัดทีวีแล้วมันคิดไม่ได้เลยอ่ะ
ครับ คืออันนี้เป็นจากพี่วันชัยนะครับเคยคุยเป็นเซลล์ขายยา
ขายยา
เป็นเซลล์ขายยาตัวแม่ของเขา ตัวแม่เลยเหรอตัวพ่อ
ก็ ตัวแม่ตัวพ่อแล้วก็เปิดโรงงาน
ผลิตยา
แล้วก็ ผลิตยาขายต่างประเทศแล้วก็ทำธุรกิจทำคาเฟ่ทำม้าทำมวยทำบ่อปลาแล้วก็เจ๊งผิดพลาดหมดเลย
ครับ มาทำสายมู
มาทำ
สายมูนี่กลายเป็นเรื่องดี
ไม่มันไม่ใช่เก็บพระที่ซื้อไว้สมัยก่อนแล้วมาขาย ก็ขายแล้วก็ยังไม่เชื่อกูขายได้ขนาดนี้หยิกเลย เฮ้ยกู ไม่ได้ฝันเช้าเงินไปเข้าแบงค์เฮ้ยเข้าได้เว้ยเขาเรียกว่าพระช่วย
คุณพระช่วย
สมัยก่อนเนี่ยซื้อโดยที่ว่าของเก๊มันไม่มีแต่ตอนนี้ไม่ได้
แต่ก่อนนู้นซื้อนะครับซื้อแบบว่าจำใจซื้อ
ครับ
เขาบังคับเขาก็อ้อนวอน จตุคามที่หายไปปี30ที่หายไปที่ป่าที่ยังหาไม่เจอเลย
คือไม่ให้หาย
หาเจอยัง
ไม่เจอคือเราไม่รู้ให้ใครไป คือตอนนั้นทำบุญผมอยู่นครศรีธรรมราชช่วงนั้น
ครับ
ผมก็มีธุรกิจอยู่แล้วก็เล่นนกกระจอกอยู่หลังโรงแรมเนรมิต แล้วก็มีเพื่อนเจ้าของห้างลักกี้แล้วก็ร้านขายยาจรัสพงษ์มันก็เดี๋ยวก็เดินขึ้นมาเฮ้ยมึงเอามาหมื่นเราก็เล่นได้เราก็ไม่รู้ไปทำอะไรมันก็ไปเช่าจตุคามมาแว่นละ30 บาท
แว่นละ30 บาทนะครับปี30
30บาท แล้วก็
ได้มาลัง 2-3 ลัง
ประมาณ100 องค์
ประมาณ100 องค์
แล้วก็พุทธิหิงนี่เยอะเลย แถม
แถม
เราก็พาไปให้พระที่เป็นเพื่อนกัน
พระไม่เอา
เขาบอกมึงกับพระแล้วไม่ให้กูกูเสกได้มึงก็ไปเลยไอ้เราก็ไปดูเฮ้ยอะไรวะทำไมมันแค่อยู่วะ ใช่ไหมเราก็ไปให้พระที่วัดต่างๆที่เป็นเจ้าวาดเพื่อนกันเฮ้ยไปไปไปกูเสกเองได้ เราก็ไม่รู้ใส่รถเบนซ์เราก็ไม่กล้าเอาไว้ห้องพระเราก็ตั้งใจจะไปให้เขา ให้คนทำบุญแล้วเราก็ไม่รู้ว่าไปให้ใครใครเอาไปทุกวันนี้ก็จำไม่ได้
ทุกวันนี้ครับคือ บุญคงไปอยู่ที่อื่นแล้ว
ไม่ไปแล้ว
ท่าน ไปแล้วนะครับ
หลวงพ่อสร้อยว่าท่าสองอย่างเพื่อนผมเนี่ยเช่าจากเสียลิงเนี่ยจากหาดใหญ่เอาไปให้หลวงพ่อสร้อยออกในงานทำบุญที่วัดท่าสองอย่างที่ แม่ห้องสอน
ครับ
ไอ้แม่
ไปตาก
ตาก
อำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก
แม่สอด
แม่สอด
ให้ออกองค์ละ500เชื่อไหม องค์500ต้องไปขอร้องให้เสียเอาไป3 องค์ละ1,500
อ้อนวอนให้คนไปเอา
แล้วสุดท้ายตอนหลัง แถวนั้นเขารู้เขาก็ไปขอ บางคนมี20 องค์โดนยัดไปขอสักองค์ได้ไหม โอ้ไม่ได้หรอกทำตลับทองให้หมดแล้วแม่ เนี่ยผมจะพูดให้ฟัง
นี่นะครับ
บุญใครบุญมัน อย่าไปแข่งกันแข่งไม่ได้เพราะไม่มีใครก็จึงมีคำพูดว่าบุญวาสนาแข่งไม่ได้แข่งเรือแข่งพายแข่งได้แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งกันไม่ได้นี่คือเรื่องจริง
ครับผม
อย่างผมเนี่ยทิ้งเงินไปหลายสิบล้าน
แต่ทิ้งไปที่ไหนคนได้ประโยชน์ต่อจากพี่วันชัยแล้วกัน
ไม่รู้ใคร
แค่ไม่รู้ใคร
แล้วมันก็ไม่บอก
เป็นมหาทาน
ไม่แล้วมันก็ไม่บอกถ้าบอกให้รู้มันกลัวจะต้องแบ่งให้ผม
ครับผม นี่นะครับขอบคุณพี่วันชัยนะครับที่มาในงานวันนี้นะครับ
ครับ
ผมก็เจอพี่วันชัยโดยบังเอิญนะครับ
ครับ
หลายคนบอกว่าธรรมะจัดสรรผมบอกว่าไม่ได้จัดทรงจัดสรรหรอกครับพี่เขาอยากมาผมก็อยากมา
ครับครับ
แค่นี้ครับขอบคุณครับพี่วันชัยครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปนะครับเดี๋ยวจะคุยเรื่อง
เดี๋ยวเอาสังกระเป๋าหน่อย
มีเป่าได้เดี๋ยว
โถ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะคุยกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ
เดี๋ยว